สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ชาแนลนะคะ มามาเจอระหว่างทางนะคะพอดีที่เขาจะโชว์นะคะ โชว์ความสามารถของม้าเนาะนะคะ
อ่าปากก่อน
อันนี้คืออ่าชื่อน้องสรพงษ์นะคะ น้องสร
มากด้วยความสามารถนะครับนี่นะครับพอดีเราเห็นเอ่อที่เขาลากมาเนาะเออขนมา
จะเอาไปส่งที่สกลนครนะนะคะ
อืม
อ่าครับ
แต่ตอนนั้นบางบางเหียนมันบ่นะ
ว่าอันนี้แท่น
เห็นบางเหียน
แท่นเล็กกว่าเนาะ
ตัวใหญ่นะ
อันนี้สูงเมตรสามสิบกว่าสามสิบแปดบอก เป็นเพศผู้นะครับ
อันนี้สี่ปีแล้วใช่ไหม
อืมสี่ปี
อายุสี่ปีนะคะ
เขาดูที่ฟันมันบ่พี่
ครับ
ฟันหน้ามันบ่ครับ
อ่ะ นอนลงนอนลงนอน
นี่นะครับ
นอนค่อยๆเบาๆ
อ่ะ เอารถมา
เดี๋ยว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 เป่ามันตื่นรถมันนี่ก่อนแป๊บนึงรถเอาละเอาลง
นี่จะให้นอนเนาะ
เอาลงกันเดี๋ยว นี่เดี๋ยวอ่ะเอาลงเร็วเอาลง
นี่ นอนแล้วโอ้
นอนเลยนะครับ
ย
เดี๋ยวมัน
เอ็
สั่ง
มันมัน
มรถ
สั่งให้นอนก็นอนนะครับ
เดี๋ยวนะนะ
เอ็มเลยนะ
เอาลูกอ่ะ
สั่งให้นอนก็นอนนะ
เอาละลูกนั่งนั่งนั่งลูก
นั่งนะคะให้นั่ง
นั่งยศครับยศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าดูสวัสดีก่อนลูก
นั่งนั่งนั่ง สวัสดี
สวัสดีก่อนลูก
ให้สวัสดีด้วย
อ่ะลุกขึ้นลูกลุกลุกขึ้นอ่ะเต้นลุกมามานี่มาหามาพี่ก่อน มันตื่นรถนะ
นะคะ ไม่ไม่ชิน ไม่ชินนะคะยังไม่ชินนะพี่
มันมากินพื้นที่ครับ มันมันกินโบกินพื้นที่ครับอันมันบ่เคยเต้นใส่อันเยอะครับยศหยุด
อืม อืมนะคะ
ปกติมันก็เต้นได้ครับมันมันมีอุปกรณ์มันต้องใส่มันเหียน
อืม เราไม่มีบางเหียนนะ
มาลองขี่อะไรครับผมจับไป
ครับ
เดี๋ยวพี่ตั้มจะลองขึ้นนะ
โดดเลยครับ
เออ
เดินหยุดอ่ะ
โอเคคือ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 
เดินหยุดเออทายทั้งหางมันครับเออหยุดเออหยุดอ่ะทายเลย
ฮะ
เออ
ทายไปรูปน้ำก็ได้ครับ
เท่มาก เท่มาก
มันบ่น้อยเด้อ่ะเท่าขึ้นแล้วหูจักหัวไง
อุ้ยตัวใหญ่นะม้านะ
เออ เลยเยอะอันอย่าดึงเพียงมันมันสิถอยเองเพราะว่าอันนี้คันเฮาดึงมันสิถอยคือรถนั่นล่ะคันเฮาดึงมันสิกลับขึ้นทางหลังเออ
มันยกหนาเนาะมันจะยกหนาแมันบ่
แม่น
นี่ โอ้พี่ตั้มเท่มากนะ
เอาท้ายเป็นรูปเนาะครับคันที่นี่คันผมซื้อเลยแล้ว มันสิเป็นเองครับ คนขี่บ่เป็นก็เป็นเพราะว่ามันอยู่กับคนขี่ไปบ่พอสองชั่วโมงครับให้ไปได้เลย เออหันดึงเคียงมันถอยค่อยผ่อนจะน้อยเออผ่อนตามสบาย ถ้าเป็นลูก
บางทีมันสิงัดที่ร้านมัน
แม่นมันมันสิมันมันยังนั่นน่ะอันนี้มันเสียก
แต่แม่นตัวแต่แม่นตัวใดมันดื้อๆก็ดึงไปจากอยู่เลย
อันนี้อยู่เบิดครับมันออกคือออกจากผมไป
อันนี้เดินเดินไหวไหม ถ้าให้เดินเดินไหวไหม โอ้ ได้เฉยนะคะ พี่น้องเดินได้นะ <laughs> โอ้คือเท่แท้ไอ้ายคือเท่แท้ <laughs> นี่ สรพงษ์สรพงษ์คนหล่อ
ไปเบิ่งเสียกทอทอ เออ
นี่นะสวยมากนะม้าตัวนี้คือสูงนะคะ สูงมากนะ
มันพอดีอยู่บ่พอดีงามบ่
ดู พอดีเลยอ่ะ
ตำนี้ครับ
พอดีเหมือน
งั้นตำกับว่าตำคนนี้ก็สี่หาขึ้นพอดีกิน
เหมือนในหนังนะแม่
การเขามีอ่านมันจะงามครับครับเขามากันก็ได้ให้ให้เบิ่งเดี๋ยวก็กินฟังเลยมันมันมัน
เออขึ้นรถง่ายมากเลย <laughs> โอ้คือหูแท้ พี่น้องมึงเนี่ย
มือนึงน่ะรักเดียวก็พอแล้ว
แล้วเดียวพ่อครับ
เอาครับเอาหยังให้กินก็ได้
แล้วถ้าเขาเสียให้มันกินเพราะของผมมัน ผมก็ได้ให้มันกินหยังหลายการห้องหัวอาหารน่ะคิดโอ้ยมันคือหวานเฮาครับ
เอาอาหาร เนาะ
พอมันไปพ่อหมุนห้องหาเลย
เพราะว่าแต่แม่นมันหม่องมันเคยไปแล้วมันไปได้มานี่เนาะ
ว้ายมันมันเฮาเคยไปหน้าไปหยังไปสวนเฮาไปหอดนั่นกับกลับขึ้นมา
มันมันไปบ่มันมันก็ลิฟ ลิฟเลยได้ปะนะฮอดมันเคยไปหม่อง
ไปหอดแล้วเฮาก็กลับขึ้นมาที่เก่า
เออฮอดเฮือนหม่องเก่าหม่องโคกหม่องเลงมันคือเก่า
แม่น มองมันขึ้นมันสิเลียงขึ้นมาเอง
อืม
มันบ่หลุดไปใช้เพราะผมฝึกมาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ได้ขึ้นยากเด้ก็ถือว่ามันบ่ได้ยากนำขึ้น
อืม
อยากได้อยู่
ว้าได้วิดีโอคักเลยมื้อนี้
อยากได้อยู่นะครับ
ลงโชว์กลางทางเลยเลย
อืมสวยมาก
คือตอนแรกก็เราก็กังวลใจว่าพี่เขาจะเอาลงกลางทางนี้นะคะพี่น้อง เด้อ
อืม
ว่าแล้วกลัวแบบเขาจะเออเขาจะตกใจแล้วเขาจะวิ่งเตลิด
ไม่ไม่เป็นไรครับ
มันเชื่องมากนะตัวนี้นะไอ้สรพงษ์นะครับ
อะไรอย่างนี้นะ แต่นี่แบบว่า
เต้นก็ได้นะครับนี่เต้นก็ได้ เต้นได้ทำได้ทุกอย่างสั่งให้นอนก็นอน
เต้นได้ไหว้ไหว้ได้
ไหว้ได้นะ
สวัสดีได้อะนะแล้วก็นอนนั่งได้โอ้ความสามารถโอเคมากเลยนะคะ
ดีได้ ครับครับครับ
อันนี้คือ
โอ้อยากได้อยู่ ได้อยู่นะครับ FC ทุกทุกท่านเลยสวยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปบุกถึงฟาร์ม
ได้เลยครับ
อืม
นะ
บ้านเจนแลนครับตำบลเจน
บัน
นะ
แลนอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ค่ะ
บ้านเจนแลนตำบลเจนแลนอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
เบอร์โทรก็คือ 0 6 4 3 2 7 5 2 7 4 หรือว่าจะเข้าไปใน
ค่ะ
YouTube ก็พิมพ์เข้าไปว่าสุดขอบฟ้าม้าบ้านบ้านๆจะเห็น
สุดขอบฟ้ามาบ้านๆนะคะ
ฟาร์มม้าผมทันทีครับ
ช่อง YouTube นะคะ
ถ้าใครไปแถวนั้นก็โทรหาเลยตามตามคลิปวิดีโอนี้
ตามตามเอ่อตามเบอร์นี้เนาะพี่
ครับผม
ค่ะ
แล้วจะไปเห็นไปขี่ไปอะไรไม่ไม่ไม่ต้องเสียค่าจ้างครับไปได้ฟรีครับตลอด
ครับ
อืม
ก่อนจะไปต้องโทรหาก่อนครับเพราะว่าไม่ค่อยอยู่บ้านเราส่งม้าก็จับม้าไปส่ง
ครับผม เอ่อบาง เอ่อบางวันพี่เขาก็ออกมาส่งแบบนี้ส่งมาส่งอะไรแล้ว
ครับผมส่วนมากจะมาข้างนอกก็คือมาส่งม้าข้างนอกครับ
อันนี้อันนี้จะไปให้ส่งให้หมอประทีปนะครับตัวนี้
ตัวนี้ไปที่หมอประทีปครับที่
มันอยู่สกลนครเนาะ
ที่ข้าง
หนองหาน
ข้างหน้องหานสกลนครครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้จะไปส่งให้ศูนย์เรียนรู้ของเด็ก
มา มาแถวนั้นนะ
เป็น
ก็คือท่านเป็นนักวิชาการที่โรงพยาบาล เป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กขี่
ครับผม
แล้วที่นี้เด็กเด็กเป็นออทิสติกหรือว่าเด็กสมองไม่เต็มร้อยเราต้องไปฝึกไปขี่ให้พ่อแม่ไปหาท่านเลยนะครับ
อืม
ที่หมอประทีปที่โรงพยาบาล
ครับ
สกลนครครับข้างหนองหาน
โรงพยาบาลสกลนคร
ข้างหนองหานนะคะก็มี
ใครสนใจไปขี่ม้าตัวนี้ก็ไปดูได้เลยครับเพราะว่าม้าตัวนี้จะไปส่งที่
เอ่อมีเขาเรียกว่า
อืม
หมอคุณหมอแสงประทีปลุงแสงประทีปชื่อ
อืม
ชื่อ ชื่อฟาร์มท่านน่ะ
ครับ
คุณลุงแสงประทีป
อืม
ครับ
นะคะก็
และสวนแกก็จะมีอยู่ที่ศรีวิสาก็มีเนาะพี่เนาะ
ครับผมมีตอนนั้นประมาณสิบกว่าตัวครับอยู่ใน
ครับ
ก็
เยอะ
อยู่ใน
เป็น
มาก
สวนในคอก
เอ่อการอ่ารักษาแบบ
แถวข้างหนองหานเนี่ยเป็นของหมอประทีป
เป็นของ
การเรียน
ทั้งหมด
หมอประทีปคนเดียวแหละเพราะว่าแกจะจะ
รู้นั่งอ่านั่งม้าเนาะนะคะอ่าที่สั่งสั่งพี่เขามาส่งมานะคะ
จะ สัมปทานไว้เลี้ยงม้าครับผม ก็ตัวนี้ก็จะไปอยู่ที่คอกของลุงแสงประทีปนั่นแหละครับ ใครอยากได้ใครอยากไปสนใจไปเที่ยวชมได้ครับที่ริมหนองหาน
ครับครับ
อ่า
คอกลุงแสงประทีปครับ ผมสกลนคร
ค่ะ
เจ้าสรพงศ์ก็จะไปอยู่ประจำคอกเขาครับ
นี่นี่เขาชื่อสรพงษ์นะคะ นี่พี่น้องเด้ออันนี้ชื่อหล่อมาก
โอ้โหหล่อสั่งทำอะไรก็ได้เต้นก็ได้
เป็นพระเอกเด้พระเอกเด้
เต้นก็ได้นะพี่น้องนะครับนี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ก็ได้โอ
กดติด้ตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะ
เชื่องมากนะครับมาตัวนี้นะครับเชื่องนะครับ
สวัสดีค่ะ